ในปัจจุบัน สังคมยุคใหม่ได้เปลี่ยนไป เริ่มเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งได้มีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก โทรศัพท์มือถือได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ เริ่มแรกที่โทรศัพท์มือถือมีไว้ใช้เพียงติดต่อสื่อสาร พูดคุยด้วยเสียงเท่านั้น
คิดว่าเป็นอันดับต้นๆเลยเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าเราถ้ามันไม่มีโทรศัพท์เนี่ยมันก็เหมือนกับเราปิดโอกาสทุกอย่างเพราะว่ามันสามารถทำให้เราเนี่ยได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าแม้กระทั่งทุกอย่างเลยอะมันแทนได้หมดเลยมันมีโอกาสเข้ามาในก็คือโทรศัพท์นี่แหละ
มาก
มาก
เพราะเพราะอะไรมันถึงมาก
อืมคือมันเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้วค่ะ
ถ้าตอนนี้ปัจจุบันก็คือน่าจะสำหรับทุกคนอะใช่นะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือแบบสื่อสารมันจะเหมือนกับง่ายกว่าการแบบโทรคุยอะคือเหมือนคุยกันได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับงานก็คือเอาจริงสำคัญเลยอะเพราะว่ามันจะต้องติดต่อกันตลอดเวลาซึ่งเรามัวแต่โทรหรือว่าแบบอย่างเดียวอะมันไม่ได้ไงถือว่าแบบ ไลน์ WhatsApp หรือว่าแบบพวก Twitter คืออย่างน้อยมันก็ follow ได้ง่ายขึ้น
แต่ในปัจจุบันโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ ได้มีการพัฒนาให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น มีการเชื่อมต่อสัญญาณผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ทำให้การสื่อสารมีหลายช่องทางมากขึ้น ด้วยวิวัฒนาการที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนี้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างมากมาย โดยที่พวกคุณเองอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้ว่า โทรศัพท์มือถือได้เข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันของคุณแล้วเช่นกัน
อ๋ออยู่ได้
เพราะอะไรครับ
ก็เพราะว่าเราไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมคะเราก็สามารถสื่อสารทางอื่นได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าคนอื่นไม่ยึดติดเราก็ไม่ยึดติดไงเราต้องตามใช่ไหม
ก็ก็ต้องอยู่ได้
ไหม
เพราะชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปอะค่ะ ถ้าไม่มีโทรศัพท์ แต่โทรศัพท์มันก็เป็นสิ่งหนึ่ง เหมือนเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่แบบเราใช้ทุกวัน เป็นเหมือน สิ่งที่เราก็ใช้จจำเป็นที่ใช้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ก็โทรศัพท์สมัยนี้มันก็สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตทำอะไรอย่างงี้ได้มันก็จะสามารถที่จะเอ่อมาใช้ search หาข้อมูลในการศึกษาอะไรอย่างงี้ได้มันก็สะดวกไปอีกทางหนึ่งอะค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
มัน
มันมัน
มันต้องใช้ต้องชินแล้วต้องกด
มันมันชินแล้วอ่ะมันใช้จนชินแล้วอ่ะ
เล่น
ไม่มีทางโทรศัพท์เลยหรือว่าแค่
ไม่มีโทรศัพท์
ฟังก์ชัน ไม่มีโทรศัพท์เลยอยู่ได้ไหม เอาจริงถ้าพี่อยู่ได้พี่อยู่ได้
เพราะอะไรครับถึงพี่อยู่ได้
ก็ถ้าต้องการก็คงมาเอง เออเดี๋ยวก็คงมาคุยเองอะไรเงี้ย
ส่งผลดีอ๋อส่งผลดีก็ส่งผลดีในทางด้านการศึกษาเนี่ยแหละค่ะเอ่อใช้ในการหาข้อมูล
แล้วข้อเสียคะ
ในการ ข้อเสียก็คือแบบเราแบบจะใช้ใน <chuckles> เล่นมากเกินไปอย่างเงี้ยเช่นเช่นเล่นเกมมันจะมีแบบแอปเล่นเกมอะไรอย่างงี้เข้ามาแอปถ่ายรูปอย่างเงี้ยเวลาเราเราเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบโดนดุโดนอะไรอย่างงี้ได้
พอดีอะ เราติดต่อคนอื่นได้
คนดี
ผลเสียก็แบบว่าทำให้คนรอบข้าง ยังไงอะแบบไม่เข้าใจเรา แบบแยกออกจากเพื่อน
ถ้าตอนนี้ใช่ไหมเห็นชัดๆก็น่าจะเป็นเพื่อนที่แบบว่าเวลานั่งกินข้าวกันหกเจ็ดคนทุกคนหยิบโทรศัพท์มาเล่นอืมมันก็คงทำให้แบบการที่คุยกันแบบ ด้วยใจอะง่ายๆคือไม่ค่อยคุยกันอะเหมือนแฟนเหมือนกันแบบถ้าสมมุติว่าแบบต่างคนต่างเล่นโทรศัพท์เวลานั่งกินข้าวอย่างเงี้ยเอาจริงไม่นานอีกไม่นานมันก็คงจะประมาณว่าแบบ ไม่ต้องมีมึงกูก็อยู่ได้อะไรประมาณเนี้ยอืม
Make them scream and they show you how we do things in my hood. Tripping and a tripping and I raise the taste. John Wayne, won't feel no pain. This is the point where we look the other way.
เทคโนโลยีสมัยใหม่ในที่นี้เรามองมุมไหน มันมองได้หลายมุมนึกออกใช่ปะคือเทคโนโลยีสมัยใหม่มันจะมีหลายแบบหลายอย่าง ส่วนในส่วนของข้อดีข้อเสียของเทคโนโลยี ถ้าเรามองในมุมของโทรศัพท์มือถือ อย่างแรกก่อนเลยก็คือพวกที่เป็นสมาร์ทโฟนทั้งหลายแหล่อะตอนนี้ถ้าถามว่าเวลาครูไปสอนในชั้นเรียน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สมาร์ทโฟน แต่ครูไม่ระบุละกันว่ายี่ห้ออะไร ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ เพราะมันมีแค่ไม่กี่ค่ายที่สมาร์ทโฟนได้รับความนิยม ข้อดี อาจจะมีเยอะสำหรับเด็กหรือคนใช้ที่อยู่ในยุคที่เป็นเจเนอเรชันใหม่ก็คือยุคนี้อ่ะอย่างที่ครูเห็นนักศึกษา พอเวลาสอนปุ๊บ อย่างแรกที่คุณจะหยิบมาทำเลยก็คือหยิบโทรศัพท์มาดู อ่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่สั่งงานหรือทำนู่นนั่นนี่สอน คุณจะหยิบโทรศัพท์เป็นระยะอ่ะถามว่าข้อดีมันมีไหม ข้อดีมันมีถ้าใช้ได้ถูกต้อง แต่ถ้ามองข้อเสียเยอะกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นครูขอพูดข้อเสียก่อนโอเคไหมอ่ะข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือมันทำให้สมาธิในการเรียนของเด็กสั้นลง อย่างที่สองก็คือมันทำให้ความสัมพันธ์ ของการที่เคยพูดคุยกัน เวลาคุณมีอะไรคุณก็วิ่งไปหาอาจารย์ อาจารย์คะหนูมีปัญหานู่นนั่นนี่ แต่พอมีโทรศัพท์มือถือมีแอปพลิเคชันทั้งหลายแหละ อาจารย์มีไลน์ไหมคะ หนูขอไลน์อาจารย์หน่อย แล้วถึงเวลาคุณก็พิมพ์ตึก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 มา อย่างเงี้ย มันทำให้แทนที่เราจะหันมาคุยกันว่า คุณมีปัญหาอะไร คุณเรียนมีปัญหาเรื่องอะไร เกรดคุณไม่ถึงใช่ไหม คุณต้องย้ายคณะย้ายสาขานู่นนั่นนี่หรือเปล่า แต่ถ้ามองในมุมมองของคนทั่วไป คนปกติธรรมดาเลย สิ่งที่เห็นอย่างแรกเลยก็คือว่ามันทำให้เกิดความเสี่ยงในการดำรงชีวิต ทำไมครูถึงมองว่าเป็นความเสี่ยง เหมือนอย่างเวลาคุณลงจากตึกไปหรือคุณเดินปกติ โทรศัพท์ ดังขึ้นมา หรือไลน์ดังขึ้นมาปุ๊บ คุณจะหยิบมาดูในทันที หลายคนเป็นแบบนั้น พอหยิบมาดูในทันที มันทำให้เกิดความเสี่ยงของการดำรงชีวิต นั่นก็คือถ้าคุณกำลังเดินอยู่ในที่สาธารณะ อาจจะมีพวก มิจฉาชีพที่คอยจะมองอยู่อ่ะหยิบออกมาปุ๊บ มิจฉาชีพวิ่งมากระชากไปจบ อันนี้คือสิ่งที่เห็นได้บ่อยมาก มันทำให้เกิดความรู้สึกว่า พอมันมีเหมือนเทคโนโลยีมากขึ้น มันก็ยิ่งทำให้เราดำรงชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งจากเดิมๆที่เราเคยไม่ประมาทในการใช้ชีวิต กลายเป็นว่าเราประมาทมากขึ้น เพียงเพราะห่วงแค่ว่า เฮ้ย เราต้องการที่จะ get แอปพลิเคชันที่มันได้มาจากโทรศัพท์ในทันทีช่วงเวลานั้น อ่า นั่นคือข้อเสียตัวอย่างคร่าวๆ ถามว่าข้อดีมีไหม ข้อดีก็มี หนึ่ง มันทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น อันนี้มองตรงๆเลย อย่างเมื่อก่อนตอนคุณไม่มีแอปพลิเคชันทั้งหลายในโทรศัพท์มือถือ คุณจะคุยกับเพื่อนที่อยู่ไกลๆ หรืออยู่ต่างประเทศ อ่ะ อันนี้คือข้อดีที่ชัดเจนมาก คุณต้องเสียค่าโทรศัพท์ ซึ่งค่าโทรศัพท์ต่างประเทศค่อนข้างแพง มากอ่ะคราวนี้คุณไม่ต้อง คุณมีอินเทอร์เน็ตแล้วนี่ คุณมี Skype แล้วนี่ คุณก็ใช้ Skype ให้เป็นประโยชน์ มันก็ทำให้คุณลด cost หรือค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องเสียไปได้อย่างที่มันเป็นประโยชน์ ถ้าเราใช้มันให้ถูก มันก็ได้ แต่ข้อเสียมันก็เยอะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวผู้ใช้เป็นหลักว่าเราจะเลือกอะไร เลือกไปทางข้อดีมัน หรือเลือกไปทางข้อเสีย แล้วเราจะบริหารจัดการยังไงกับโทรศัพท์มือถือ หรือเทคโนโลยีที่มันวิ่งเข้ามาหาเราอยู่ตลอดเวลา แค่นั้นเอง